สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกสร้อยสายหยุดนะคะ นี่นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ มาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะ จับมา เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะเอาออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะเอาเส้นที่ 1 ค่ะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นค่ะ สอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ นะคะ จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่1ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะได้แบบนี้ จับริบบิ้นค่ะสอดลอด3เส้นไป1 2 3นะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดลงไปนี่ค่ะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดลอด3เส้นไปค่ะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นนะคะ นะเอาสีโอรสไว้ด้านล่างนะคะสีแดงไว้ด้านบนค่ะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้นะคะแล้วก็สอดลอด3เส้นไป1 2 3นี่ค่ะ สอดไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะ เปิดออกมาก่อนนะคะแบบนี้นะจับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับมาแบบนี้แล้วก็บิดลงมาอย่างนี้นะคะ สอดลงรูนี้ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ นี่นะคะ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็จับริบบิ้นเส้นสีแดงนะคะ จับโค้งมาตรงๆเลย นะนี่ค่ะจับโค้งมาตรงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะสอดเข้าไปในเส้นสีเหลืองแบบนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ค่ะประคองประคองมาแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะ เราก็ดูปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันเราก็ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ นะคะจับตะแคงมาด้านนี้ พับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ เป็นกลวยมานะคะเห็นนะ สอดลงไป นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะนะเปิดเส้นริบบิ้นมา พับมาด้านนี้ค่ะ บิดเป็นกลวยมาค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกสร้อยสายหยุดนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ